ฮัลโหล สวัสดีครับ ฟูกับใหม่ครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสอนลง texture pack faithful กันนะครับผมตามที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บข้างล่างเลยนะครับผม โหลดฟรีนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาสอนโหลดกันเลยขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับ search คำว่า search นะครับคำว่า texture ลบ packs packs pack หลัง pack ในตัว S ด้วยนะครับ texture-packs.com แล้วก็ .com นะครับ แล้วก็ search ไปเลย เนี่ยครับ พอทุกคนเข้ามาครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โฆษณานี้ไม่ต้องสนใจมันแยบแล้วทีนี้ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลย ทุกคนก็จะเห็นไอเนี้ยครับ X ray นะครับ X ray เว็บแล้วมันจะอยู่ล่าง X ray ครับ นี่เลยครับ faithful 32 คูณ ฟรีดาวน์โหลดครับ กดไปเลยครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ให้ ถ้าขึ้นโฆษณาแบบนี้ก็กดกากบาทที่มุมขวาบนครับ และทีนี้ก็ลงไปข้างล่างครับ เลื่อนลงไปเลยทีนี้ไม่ต้องสนใจครับ เลื่อนลงไปเลย นี่นะครับ ก็จะมี screenshot ให้ดูนะครับ Nether Overworld อันนี้ก็ Overworld เหมือนกันนี่ทำนะครับเลขทองอัปเดตวิลเลจเจอร์นี่ก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่นะครับ โอเค แล้วเลื่อนลงไปอีกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลย เลื่อนลงนะครับ พอทุกคนถึงตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนจะเห็น Bedrock Edition Minecraft PE และ MCPE ใช่ไหม แล้วข้างล่างก็จะมี Java Edition นะครับ แล้วสนใจตรงนี้ครับที่เป็น Bedrock Edition อ่ะ แล้วทุกคนก็กดไปเลยตรงนี้ MC Pack นะครับ Faithful Texture Pack กดไปเลยครับ แล้วทุกคนครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ ที่มันตรงเนี้ยที่มันของผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ ข้างๆคำว่ายกเลิกครับ ข้างๆคำว่ายกเลิกครับข้างขวาให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยแต่ทีนี้พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้ทุกคนมากดที่ตัวไฟล์นะครับ ตัวไฟล์ แล้วเข้า RS File Explorer หรือ ES File Explorer ก็ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ทุกคนเลื่อนขวาครับ เลื่อนขวาครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับที่มันมีคำว่า ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ แต่ถ้าทุกคนไม่รู้อยู่ตรงไหนก็เลื่อนขวาก็ได้ครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็หาไฟล์เมื่อกี้นะครับ ของผมเมื่อกี้กดอันนี้นะแล้วทุกคนก็กดเฉพาะครั้งนี้ครับ แล้วรอเข้าเกมครับ โอเค แล้วมันก็จะเข้าเลย แบบนี้ ก็ผมมีแล้วครับ เนี่ยพอทุกคนได้แล้วใช่ไหมครับ ก็กดที่ setting ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วมันจะมีคำว่า global resource นะครับ แล้วให้ทุกคนก็กดคำว่า my pack นะครับ ผมมี faithful เต็มเต็มบ้านเต็มเมืองเลย นี่ก็32นี่ก็32นี่ก็32แล้วนี่ก็32เอ้ยเป็นยังไงนี่ก็32เนี่ยครับ resource pack เมื่อกี้นะครับคืออันนี้นะครับ แล้วกด activate เลยนะครับ โอเคครับพอได้แบบนี้แล้วนะทุกคนครับ ก็ออกจาก setting เลยครับ แล้วเรามาโหลดสักพักหนึ่ง แล้วทีนี้ทุกคนก็กด play เลยครับ แล้วก็เลือก map ที่ตัวเองเล่นอยู่นะครับ ผมจะเลือกเป็น map ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็เป็น resource pack ที่ผมใช้อยู่อัดคลิปนั่นแหละนะครับ แต่ Faithful Venom มันก็มาจากเว็บนั้นแหละผมโหลดจากเว็บนั้นเหมือนกันแหละ Faithful Venom ทุกคนก็แค่ไปโหลดไฟล์นะครับ ก็แค่ค้นหาคำว่า Faithful Venom แล้วก็เออก็เลื่อนลงไปนั่นนะครับ แล้วก็ตามเหมือน faithful ทุกอย่างเลยครับ แค่ค้นหาคำว่า faithful Venom มัน texture มันก็จะเหมือนกับ Minecraft Classic Texture นะครับ เนี่ยครับ ในเกมก็จะเป็นแบบนี้เลย ผมเล่นให้ทุกคนเล่นดูเลยนะครับผมเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับผม ในตอนผมซีรีส์1.20อะครับ โอเค นี่นะครับ ดาบยังไม่ได้ทำดาบเหล็กเลย เนี่ยครับ ดาบอยู่แบบนี้เลย โอเคครับ ดาบอยู่แบบนี้เลย แล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด sub ให้ผมด้วยนะครับ เออกดไลค์ กดชอบ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับฟู ตัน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  เพลงคุ้นใช่ไหมโอเค เป็นพี่แท็กเองแหละ บ๊ายบายครับ